เฮ้ย แย่จัง อยู่ไหนเนี่ย หลงทางซะได้ เพื่อนก็หายกันไปไหนไม่รู้ แถมแถวนี้ ดูเหมือนจะไม่ตรงกับในแผนที่อีก จะขอความช่วยเหลือใครได้บ้าง โอ้ย หนาวชิบหายเลย รีบไปก่อนดีกว่า แถวนี้แม่งหนาวเกิน ถ้าเดินไปอาจจะเจอ เชี่ย แย่แล้ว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 ไปนะ โอ้ย เอ้ยฉันยังไม่อยากตาย โดยเฉพาะกับในที่แบบนี้ ที่ที่ไม่มีใคร อย่างน้อย ก็ขอได้เจอหน้าเธออีกสักครั้งก็ยังดี
และตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาของเจ้าไอ้หนุ่มน้อย
ทำไมกูยังไม่ตาย และทำไมกูยังร่วงอยู่ เฮ้ยเชี่ยกูตกดีกว่า ช่วยกูด้วย เอลบี โอ้ย รุนแรงไปไหนวะ ค่อนข้างจะเจ็บนะ โอ้ย ต้องไปที่ไหน ที่นี่ที่ไหนวะ
ตามทางสิเจ้าหนุ่มน้อย
ตามทางไปอะนะ โอเค งั้นก็เดินตามทางไปแล้วกัน โอ้โห โคตรจะใหญ่ มโหฬารเป็นบ้าเลย โห ใหญ่ชะมัดเลยวุ้ย ฉันมาอยู่ที่ไหนกันแน่เนี่ย โอ้โห โห โคตรจะใหญ่เลย โคตรจะเบิ้ม เออ มีคนอยู่ด้วยฮะ อ๋อ ยังไงนะ คุณใช่ไหมที่บอกให้ผมมาที่นี่นะ คุณเป็นใคร ผมยังไม่ตายเหรอ แล้ว ที่นี่ที่ไหน
ฉันมีเรื่องที่ต้องคุยกับแก แต่ว่า แกต้องหัดเรียนรู้มารยาทซะก่อน
โอ้ย เจ็บไอ้เชี่ยอะ เล่นอะไรเนี่ย
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมเจ้าหนุ่มน้อย ถือว่าเป็นการเรียนรู้มารยาทขั้นพื้นฐานไปก่อนละกันนะ
โอ้ยทำทำไมเนี่ย
งั้นตอนนี้เรามาเข้าเรื่องกันเลย ก่อนหน้านี้ไม่นานบนสวรรค์เคยเต็มไปด้วยนางฟ้าตัวน้อย จนกระทั่งมีมารร้ายตัวหนึ่งโผล่มาท้าทายข้า เขาได้ทำการประลองและใช้เล่ห์เหลี่ยมขโมยพลังของข้าไป ทำให้ข้าใช้พลังที่ยังเหลือในการขับไล่เขาออกจากแดนนี้ ข้าเหลือพลังไม่เยอะนะ และเจ้าคือผู้ที่หลงทางระหว่างโลกของเจ้ากับผู้ที่เจ้าเคยอยู่ การที่เจ้าจะได้กลับไปโลกเดิม ต้องปราบจอมมารปีศาจตนนั้นให้กับข้า ไม่งั้นเจ้าจะไม่มีทางได้กลับไปอย่างแน่นอน
มัดมือชกชัดๆจะให้คนธรรมดามาทำอะไรแบบนี้ได้ไง ขนาดพระเจ้ายังสู้ไม่ได้เลย มึงปัญญาอ่อนปะเนี่ยไอ้บ้า
เฮ้นี่หนุ่มน้อย ข้าได้ยินเจ้านะ ข้าไม่ได้ใจแคบแบบนั้นหรอก ข้าใช้พลังเจ้า แต่เจ้าก็แค่ต้องไปนำทางเทวะที่ค้ำจุนโลกให้รวมตัวกัน ถ้าทำสำเร็จ ข้าจะทำให้ความปรารถนาของเจ้าเป็นจริงเอง ในตอนนี้หมดเรื่องที่ต้องคุยกันแล้ว
เดี๋ยวสิท่าน
เจ้าก็ไปซะ
ขอคู่มือการใช้พลังหรือ guidebook ก็ได้หรือแนวทางก็ได้
ทำภารกิจให้สำเร็จ ส่วนความปรารถนาของเจ้านะ
ขอก่อนได้ไหมอ่ะ ใช้ไม่เป็น
เดี๋ยวข้าจะรับฟังมันเอง
ไอ้บ้าเอ้ย
ไปแล้วสินะไอ้หนู ข้ารู้สึกเหนื่อยจังเลย หวังว่าเจ้าจะทำสำเร็จ ขอให้ทางของเจ้าโรยด้วยกลีบกุหลาบแม้ต้องเหนื่อยยากมากก็ตาม แย่จัง คงมาได้แค่นี้สินะ ฝากที่เหลือด้วยล่ะเจ้าหนู
โอ้ย เอาอีกละ ไม่คุ้นอีกละ ที่ไหนวะเนี่ย โอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย ส่งมาที่ไหนอีกแล้วก็ไม่รู้
หลิวซุย เจ้าอยู่ไหมเนี่ยหลิวซุย หลิวซุย ฮ่าย ตื่นซะ ถึงเวลาฝึกของเจ้าแล้วไอ้หนู
อืมขออีก5 นาทีนะขอรับ
เออ ต้องพูดประมาณว่า ก็ มัน <laughs> ไม่
เหี้ยเอ้ยไม่รู้ทัน
ตอนนี้แบบมันนึกไม่ออกอ่ะนึกไม่ออกอ่ะมันแบบ
อ่า
เออ
ก็เอาไปนว่าไงก็พูด
ก็คือ
พูดดิ
มันคือโปรเจกต์ Holy Quest โปรเจกต์ที่แบบ เราคิดจะทำอ่ะ แต่พอเอาเข้าจริงเรามาทำไม่ได้เพราะว่าตอนที่ทำตอนนั้นอ่ะมันใหญ่เกินตัวแบบ
ใช่ฮะ
เกินแบบเกินไปมากๆอ่ะ
ใช่ฮะท่านไหมใช่ฮะ
จริง
ใช่
จริง ไม่ชื่อ
เออ มันเกินแบบ อันนี้มึงอัดอยู่ใช่ไหม
ใช่
เออแล้วมึงได้เปิดเสียงเดสก์ท็อปป่ะ
เปิดหมดเลย
อ๋อโอเค เออ โถ่ <chuckles> เออ
<laughs> อัดไม่บอกขืน
เพนิค
แม่งเอ้ยได้ดีนะกูมาเปิดดูดิ เออ
เอานะเอานะ
เออก็โปรเจกต์
นั่นแหละฮะ
Holy Quest มันคือโปรเจกต์ที่ ตอนนั้นที่ทำอ่ะคือทำด้วยความแบบความไม่รู้แล้วแบบ ทำด้วยไฟล้วนๆเลย
อืมแค่อยากเฉย
แค่อยากเฉยๆทำแบบสนองนี้สุดๆแต่
ใช่
พอแบบพอได้ทำ part แรกไป ไม่ใช่ part แรกดิต้องเรียกว่าปฐมบทด้วยซ้ำมั้ง
ปฐมบทแรก ใช่ใช่
ปฐมบทแรกแล้วก็สิ่งแบบสิ่งที่คิดอ่ะ
มันไม่เหมือนในหัว
มันไม่เหมือนในหัวใช่มันไม่เหมือนในหัวตอนแรกที่คิดในหัวเอ้ยมันจะต้องออกมาเป็นรูปแบบของการไลฟ์ที่มีนั่นนู่นนี่ แต่พอเอาเข้าจริงพอแบบถ่าย เฮ้ยเราจะเล่นยังไงวะ
สามคน
มันจะยังไงวะ
ก็เกินไปอะไร
แล้วตอนนั้นมันมีอยู่3คน
ใช่ใช่
โปรเจกต์มันแบบเกินตัวมากๆโปรเจกต์มันเกินตัวมากๆก็เลยแบบ มันมีแค่ปฐมบทแล้วก็ ตอนหนึ่งที่ไม่เสร็จด้วย
แล้วเราไม่ เออแล้วก็ไม่มีแผนที่จะทำอะไรต่อไม่ได้เตรียมการอะไรไว้เลย
ๆไม่
ใช่ ใช่แล้วมันก็เลยเป็นโปรเจกต์
อืม
เก่าเก็บที่แบบเก็บไปเลย
ใช่
จำกึก
จบ
กำกึกจริง
ใช่แต่ตอนนี้เราพร้อมแล้ว
ใช่แต่ตอนนี้คิดว่าเราโอเคเราน่าจะพร้อมแล้ว
อืม
แต่ มันก็เปลี่ยนจากอันเดิมนิดหน่อย
อืมอืม
จากที่ตอนแรกเราจะมีที่แบบเป็นไลฟ์เป็นอะไรเงี้ย ก็เปลี่ยนเป็น
ซีรีส์
ซีรีส์แทนใช่ใช่
แบบ ซีรีส์ถ่าย
เป็นซีรีส์แบบถ่ายแทนเพื่อที่ว่ามันจะได้ ง่ายต่อการคิดแล้วก็มันก็จะออกมาตรงตามที่เราคิดดี
ครับผม
ที่แบบคิดเลย
มีอะไรปะ
มีอะไรอีกอ่ะ ก็ คิดว่าน่าจะ <laughs> แบบมันไม่น่าจะเป็นโปรเจกต์ที่จะออกมาแบบออกมาได้เรื่อยๆอ่ะ <laughs> น่าจะต้องแบบผ่านการคิด
ใช้เวลา
ใช้เวลา
ใช่ใช่
ดีเดือน2 เดือนอ่ะออกตอนนึง
เอานะ
<chuckles>
สัญญาว่าจะทำให้เสร็จ
ใช่สัญญา
ทุกคน ใช่ขอให้ทุกคนรอติดตามชมนะ
ว่าจะทำให้เสร็จจริง ใช่
โอเค
ขอให้ติดตามชม Holy Quest
ปีหนึ่งคลิปหนึ่งไหมครับ
Adventure
ใช่ Holy Quest Adventure ครับการผจญภัยของเกย์ทั้งสาม
ใช่ ใช่การเป็นใจ
ปีละตอน
ยังไง
แม่งเอ้ย
ไม่ได้เตรียมภาพไม่ได้เตรียมภาพแต่จำสแกร์เขา
เป็นของคิดที่ อ๋อ
OBS มันไม่แจ้งเตือน
เอ้ย
เฮ้ยมันอยู่ได้ไงอยู่ข้างบน
โอเค
เอออยู่ข้างบนเดี๋ยวนะ โอเคโอเคงั้น
ก็ปกติเขาอยู่ข้างบนสุดใช่ไหม
โอเค โอเคโอเคก็แปลว่าครับผมฝากติดตามนะฮะฝากติดตามด้วยนะครับผม
จริง
ใช่ใช่ฝากติดตาม ติดตูด
ถ้าไม่ติดตามผมจะไปติดตู่คุณ
ยังไง
ยังไง
ผม
ออกแล้วออกคลิปได้เหรอ
เดี๋ยวตัดได้
เมื่งเอ้ยไม่ตัด ไม่ตัด
โอ้โห
โอเคโอเคงั้นไปละ